ต่อไปข้อ 18 ข้อ 18 นี่ก็เป็นการคำนวณอีกนะ 18 สมมุติปริมาณเงินฝากที่ธนาคารกเท่ากับ 8,000 ล้าน ในขณะที่เงินสำรองตามกฎหมายให้เก็บไว้ 10% ธนาคารดังกล่าวถือเงินสำรองไว้ 880 ล้าน นอกจากนี้ธนาคารดังกล่าวยังไปกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมาอีก 2,000 ล้าน ดังนั้นธนาคารแห่งนี้จะสามารถปล่อยเงินกู้ให้กับลูกค้าได้อีกเท่าไหร่ เราเริ่มต้นที่ ตัวแรกก่อนเลยเขามีเงินฝากอยู่ 8,000 ล้าน คูณสำรอง 10% ต่อ 800 ล้านบาท 800 ล้านบาทคือ เงินสำรองตามกฎหมายที่ต้องมีนะ แต่เขามีสำรองจริงเนี่ยเท่าไหร่880 ล้าน ลบกันเหลือ 80 ดังนั้น 80 นั้นสามารถปล่อยกู้ได้อีกไหม ปล่อยกู้ได้อีกไอ้ตัวนี้เรียกว่าสำรองส่วนเกินนะ สามารถปล่อยกู้ได้อีก 80 ดังนั้นข้อนี้ก็ถามว่าจะปล่อยกู้ได้อีกเท่าไหร่แน่นอนคำตอบแรก 80 แน่นอนแต่ 80 จะบวกอะไรอีก เขาบอกว่าธนาคารแห่งนี้ไปกู้มาอีก 2,000 ล้านการไปกู้นั้นต้องเก็บเงินสำรองไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะไม่เกี่ยวใช่ไหมเราบอกเฉพาะรับฝากอย่างเดียวที่ต้องเก็บสำรองแต่เราไปกู้จากที่อื่นมาเราสามารถปล่อยกู้ได้หมด ดังนั้นก็แปลว่าไอ้ 2,000 ที่ไปกู้มาเนี่ย ก็สามารถปล่อยกู้ได้ด้วยดังนั้นตอบ 2,080 ที่จะต้องปล่อยกู้ได้ ข้อนี้ก็ตอบข้อกไก่ 2,080